7 มือถืองบไม่เกิน 5,000 บาทของแต่ละแบรนด์ มีงบเท่านี้จะซื้อรุ่นไหนได้บ้าง ติดตามในคลิปนี้ได้เลย แล้วผมก็จะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยเช่นเคยนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ Samsung Galaxy A30s มือถือจอสวย มีสแกนนิ้วใต้จอ กล้องหลัง 3 เลนส์ กับราคาที่ถูกมากๆเพียง 4,500 บาท รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ Infinity V Display ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด HD+ ตัวหน้าจอเป็นแบบ Vivid ด้วยนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยเป็นจอแบบ Super AMOLED ด้วยนะครับ ก็จะทำให้รุ่นนี้เนี่ยให้สีสันที่สวยงาม สดแล้วก็สมจริงมากๆ เรียกได้ว่าหาได้ยากมากนะครับ ในรุ่นราคาไม่เกิน 5,000 บาทนี้ หน่วยประมวลผลที่เขาเลือกใช้จะเป็น Exynos 7904 ให้แรมมาที่4 กิก ความจุที่ 64 กิกนะครับ เราสามารถเพิ่ม SD card ได้ถึง 512 กิกะไบต์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหน่วยประมวลผลที่เขาให้มาขนาดนี้ก็สามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งเลย มาดูในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมกล้องหลังเนี่ยให้มาที่ 3 เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักสูงสุดที่ 25 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับถ่ายโหมด Portrait นั่นเอง รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอได้ที่ Full HD แบบ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับผม แต่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นกล้องที่สวยพอสมควรเลยนะครับผม กล้อง Samsung เนี่ยเรียกได้ว่าไว้ใจได้นะครับผม ในตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.0 ก็ถือว่าถ่ายออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับผม แบตเตอรี่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ 15 วัตต์ มาดูในส่วนสเปคอื่นๆของรุ่นนี้ก็จะมีสแกนลายนิ้วมือที่ใต้จอนะครับผม เป็นรุ่นเดียวในทั้งหมด 7 รุ่นเลย ที่ให้สแกนลายนิ้วมือใต้จอมานะครับผม พอร์ตเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับผม รันบน Android 10 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน2.0 นะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทก็จริงนะครับ แต่ว่าจะเป็นราคาบนร้านค้า Shopee นั่นเองที่เขาเคลียร์สต็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันก็จะมีแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy A30s เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาแพงพอสมควรเลยนะครับ ถึง 8,000 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในราคาที่ถูกมากๆแล้ว เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่เป็นจอ OLED กล้องสวยนะครับ สามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็มีสแกนนิ้วใต้จอด้วยนะครับ มาถึงในรุ่นที่ 2 realme narzo 30A มือถือรุ่นใหม่จาก realme นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้เอง หนนี้มาพร้อมกับสเปคที่โหดพอสมควรเลยนะครับ ทั้ง CPU ทั้งแบต ทั้งกล้องก็จัดเต็มให้จริงๆนะครับ กับราคาเพียง 4,599 บาทเท่านั้นเอง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดให้มาที่ HD+ สามารถดันแสงสว่างได้สูงสุดถึง 570 nits เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้งานกลางแจ้งได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ หน่วยประมวลผลที่เขาใช้ในรุ่นนี้จะเป็น MediaTek Helio G85 นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนั่นเอง รวมถึงกับแรมที่ให้มา4 กิกแล้วก็ความจุที่ 64 กิกเนี่ยก็สามารถโหลดแอป แล้วก็ใช้งานต่างๆเนี่ยได้ลื่นไหลมากๆนะครับผม มาดูในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ กล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด 2 เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 แล้วก็มีเลนส์ขาวดำที่ 2 ล้านพิกเซล เลนส์นี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถถ่ายภาพขาวดำได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพ portrait ด้วย กล้องหน้าในรุ่นนี้ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.0 โดยรวมของกล้องในรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาประมาณหนึ่งนะครับผม สามารถถ่ายได้สวยงาม แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ถ่ายได้ในทุกสถานการณ์นะครับผม แล้วก็จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยที่ 18 วัตต์นะครับผม ก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้ข้ามวันด้วย มาดูสเปคอื่นๆของรุ่นนี้นะครับ ก็จะให้สแกนลายนิ้วมือมานะครับผม แล้วก็มีพอร์ต USB เป็น Type C สามารถใส่ได้ 2 ซิมนะครับ รันบน Android 10 ครอบทับด้วย Realme UI นะครับผม กับราคา 4,599 บาทนะครับ เราสามารถหาซื้อรุ่นนี้ได้ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะครับผมสำหรับ realme narzo 30A นะครับ จริงๆแล้ว realme เนี่ยเหมือนตั้งใจให้ซีรีส์ Narzo นะครับ มาตีตลาดที่อยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ กับมือถือที่ราคาไม่แพงมาก แต่ว่าสเปคยังดีอยู่นั่นเอง อย่างในรุ่นนี้เนี่ยที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ CPU แรงๆนะครับผม เล่นเกมได้ลื่นๆ กล้องก็สวยพอสมควร แล้วก็ให้แบตมาอึดมากๆถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับสำหรับสเปคที่เขาให้มาในรุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับสาวก realme มาดูในรุ่นที่ 3 กันบ้างนะครับ Infinix Note 8 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่มากนะครับผมเล่นเกมได้ลื่น แรมเยอะมากๆนะครับผมมาพร้อมกับลำโพงคู่อีกด้วย กับในราคาเพียง 4,699 บาทนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.95 นิ้ว ความละเอียดได้มาที่ HD+ เท่านั้นนะครับผม สามารถดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ 480 nits ก็แน่นอนว่าเป็นรุ่นที่ให้จอมาใหญ่ที่สุดในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้เต็มตาแน่นอน หน่วยประมวลผลในรุ่นนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio G80 ให้แรมมาถึง6 GB แล้วก็ความจุถึง 128 GB นะครับ ในราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ให้มาขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลเล่นเกมได้ลื่นๆ แน่นอนนะครับ มาดูที่เรื่องกล้องของรุ่นนี้บ้างนะครับผม ตัวกล้องหลักเนี่ยให้มาที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ macro มีเลนส์ depth sensor แล้วก็มีเลนส์ AI นะครับ อย่างละ 2 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 2K แบบ 30 frame rate ด้วยนะครับผม ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ แบบ Dual Flash ด้วยนะครับผม บอกได้เลยว่ากล้องในรุ่นนี้เนี่ยมีความคมชัด แล้วก็ให้สีสันที่สวยงามมากๆนะครับผม ลองไปดูคลิปรีวิวในช่องผมได้นะครับ รุ่นนี้ผมรีวิวไว้แล้วด้วยเช่นกัน แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ มาดูในส่วนของสเปคอื่นๆในรุ่นนี้บ้างนะครับผมก็จะมีในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมกับลำโพงคู่ก็ให้มาด้วยนะครับผมแน่นอนว่าจะสามารถใช้งานมัลติมีเดียในรุ่นนี้เนี่ยได้เต็มตาเต็มหูมากๆนะครับผมพอร์ต USB Type C แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ได้ 2 ซิม รันบน Android 10 ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน7.1 นะครับ กับราคาเพียง 4,699 บาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ทาง Lazada นั่นเองสำหรับ Infinix Note 8 นะครับ แน่นอนว่าเป็นมือถือที่เหมาะสำหรับคนที่เน้นเล่นเกมเป็นหลักนะครับผม เพราะว่าให้ CPU มาที่แรงนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้ละเอียดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขับเกมที่มีกราฟิกสูงๆได้อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแรมก็ให้มาเยอะจริงๆนะครับผม สามารถใช้งานได้ลื่นไหล และคนที่ชอบจอใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะเต็มอิ่มมากๆนะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วย เรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าสุดๆกับเงินที่เราจ่ายไปนั่นเอง มาถึงในรุ่นที่ 4 ของวันนี้นะครับ Xiaomi Redmi Note 10 มือถือรุ่นใหม่จากตระกูล Redmi นั่นเองนะครับ หน้าจอสุดโหด CPU สุดแรง ชาร์จเร็วที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยังให้ลำโพงคู่มาด้วยนะครับ กับราคาเพียง 4,699 บาท มาดูนะครับผมว่าสเปคจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะให้เป็นแบบ Super AMOLED มาเลยนะครับผม แสงสว่างดันได้สูงสุดถึง 1,100 nits เลยนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดมาให้ที่ 6.43 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครอบทับด้วยกระจกกันรอยอย่าง Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3 ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าหน้าจอเนี่ยน่าจะดีที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม หน่วยประมวลผลนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Snapdragon เลย ในซีรีส์ 678 นะครับผม รุ่นนี้ให้แรมมาที่4 กิกนะครับ แล้วก็ความจุที่ 64 กิก แต่จริงๆ แล้วจะมีรุ่นที่ราคาสูงกว่านี้ แล้วก็ให้แรมกับรอมมาเยอะกว่านี้อีกเช่นกันนะครับผม ตัว Snapdragon 678 เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความแรงของ CPU สูงมากๆนะครับผม แล้วก็ตัว GPU เนี่ยก็สามารถขับเคลื่อนการเล่นเกมเนี่ยได้อย่างดีมากๆเช่นกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบกับทาง MediaTek เนี่ยก็จะประมาณ Helio G85 ได้เลยนะครับผม มาดูในเรื่องกล้องของรุ่นนี้กันบ้างนะครับผม กล้องที่สามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์ของรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด 4 เลนส์ด้วยกันนะครับ เลนส์หลักสูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับผม f 1.8 แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide Angle เนี่ยให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor กับเลนส์ macro ให้มาอย่างละ 2 ล้านพิกเซล รุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K ได้ด้วยนะครับ สูงสุดที่ 30 frame rate นั่นเองนะ เป็นรุ่นเดียวที่สามารถถ่าย 4K ได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ แน่นอนว่ากล้องเนี่ยไม่น่าจะทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมลองไปหาดูรีวิวของรุ่นนี้ได้เลยนะครับผมตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.5 แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมระบบชาร์จเร็วที่ 33 วัตต์นะอย่างที่บอกไปว่าเป็นระบบชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดในวันนี้เลยนะครับมาดูในส่วนของสเปคอื่นๆในรุ่นนี้นะครับผมสามารถกันน้ำกันฝุ่นแบบ IP53 ได้นะครับมีสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับผมแล้วก็ลำโพงคู่ด้วยนะครับผมพอร์ตเป็น USB Type C แล้วนะครับผมสามารถใส่ได้2ซิมที่สำคัญเนี่ยรันบน Android 11 ด้วยนะครับผมครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน12 นั่นเองกับราคาเพียง 4,699 บาทนะครับเราสามารถหาซื้อได้ทาง Lazada เลยสำหรับ Redmi Note 10 นะครับก็เป็นการกลับมาที่ฮือฮาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้หน้าจอ OLED นะครับหน้าจอสวยๆสู้แสงได้ดีนะครับผมกล้องหลังให้มาถึง 4 เลนส์คมๆเลยนะครับสามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์รองรับแบบ 4K ด้วยแบตเตอรี่สุดอึดมีระบบชาร์จเร็วให้มาที่ 33 วัตต์ด้วยพร้อมยังใส่ลำโพงคู่มาให้อีกที่สำคัญเนี่ยรองรับ Android 11 ด้วยนะครับผมมากับกล่องเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดโหดโหดมากๆนะครับผมกับราคานี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ยจัดเลย มาถึงรุ่นที่ 5 ของวันนี้นะครับ Tecno Cannon เป็นมือถือจากแบรนด์ Tecno นั่นเองนะครับชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่าสเปคเอาเรื่องพอสมควรเลยนะครับรุ่นนี้จะให้หน้าจอมาที่ใหญ่มากๆนะครับผมให้แบตเตอรี่มาเยอะด้วยพร้อมระบบชาร์จเร็ว CPU ก็เป็นตัวแรงนะครับผมให้แรมมาเยอะมากๆเล่นเกมได้ลื่นๆเลยนะครับกล้องหลังก็ให้มาถึง4เลนส์ด้วยกันนะครับกับราคาเพียง 4,999 บาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.8 นิ้วนะครับก็จะเล็กกว่าทาง Infinix ตัว Note 8 นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมกับความละเอียดให้มาที่ HD+ นั่นเองนะครับหน่วยประมวลผลเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G70 นะครับผมก็สามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับผมไม่แพ้ Helio G80 แน่นอนนะครับผมรุ่นนี้ให้แรมมาถึง6 GB นะครับผมแล้วก็ให้ความจุมาที่ 128 GB เลยนะครับใครอยากได้รุ่นที่มีแรมเยอะๆนะครับ CPU แรงๆนะครับแล้วก็ได้ความจุเยอะๆเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผม ตัวกล้องเนี่ยให้มาทั้งหมด 4 เลนส์นะครับผมสูงสุดที่ 48 ล้านพิกเซลมีเลนส์ macro มีเลนส์ depth sensor แล้วก็มีเลนส์ AI นะครับอย่างละ 2 ล้านพิกเซล รุ่นนี้ก็อีกเช่นกันนะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 2K ได้นะครับผมสูงสุดที่ 30 frame rate นั่นเองนะครับผมก็สเปคเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทาง Infinix เลยนะครับผมกล้องหน้าให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับแบบ Dual Flash ด้วย แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์นะครับผมมาดูในส่วนของสเปคอื่นๆในรุ่นนี้นะครับผมให้สแกนลายนิ้วมือมาแน่นอนนะครับผมพอร์ตยังเป็น USB 2.0 อยู่นะใส่ได้2ซิมรันบน Android 10 นะครับครอบทับด้วย HiOS Version 6.0 กับราคา 4,990 บาทนะครับ รุ่นนี้สามารถหาซื้อได้ทาง Lazada นะครับผม สำหรับ Tecno Cannon นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับ สเปคเนี่ยจะคล้ายกับทาง Infinix มากๆเลยนะครับ ทั้งตัวจอทั้งตัวกล้อง แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ในเครือเดียวกันกับ Infinix นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มั่นใจในตัว Infinix แล้วนะครับ ก็ลองเปิดใจให้ Tecno ดูนะครับ เพราะว่าก็จะมาจากโรงงานเหมือนกันนี่แหละนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้จอใหญ่เต็มตานะครับผม เน้นการใช้งานทั่วไป และก็การเล่นเกมได้อย่างลื่นๆ เพราะให้ CPU มาแรงเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับผม และจะเห็นได้ว่าเขาเน้นกล้องอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาใส่ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยในกล้องมาให้จัดเต็มอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเค นอกจาก 5 รุ่นที่ผมแนะนำไปเมื่อตะกี้นะครับผมก็จะมีอีก 2 รุ่นก็คือ oppo a15s นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลย แต่ว่าก็จะเหมาะสำหรับสาวกซะมากกว่านะครับผม รุ่นนี้จะให้แรมมาที่4 กิก ความจุที่ 64 กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 4,999 บาทนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กล้องสวยๆนะครับ กล้องหน้าเทพๆอะไรประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ vivo y30 นั่นเองนะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เน้นกล้องหน้าอีกเช่นกันนะครับผม Oppo กับ vivo เนี่ยจะเน้นเรื่องของกล้องหน้าอยู่แล้วนะครับผม รุ่นนี้จะให้แรมมาที่4 กิก ความจุที่ 64 กิกนะครับผม ราคาเพียง 4,599 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในรุ่นที่เป็นสีขาวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะ โอเค นี่คือทั้งหมด 7 รุ่นนะครับที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆทุกคน ก็หวังว่ามีงบอยู่ประมาณ 5,000 บาทเนี่ยในเดือนเมษายนอย่างนี้นะครับ เดือนหน้าร้อนอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะตัดสินใจได้ว่าจะเอาไปซื้อรุ่นไหนนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผม ทั้งที่ description แล้วก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย